ก่อนรับชมคลิปนะครับช่วยกดถูกใจนะครับแล้วกดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ สวัสดีครับวันนี้จะมานำเสนอเมนูนะครับผัดหอยลายผัดพริกเผานะครับ อันนี้เราก็ตำกระเทียมกับพริกแดงสดก่อนนะครับเพื่อเตรียมวัตถุดิบของเรานะครับ ก็ใครชอบเผ็ดก็ตำพริกไปมากๆเลยนี่วัตถุดิบของเรานะครับเตรียมพร้อมไว้แล้ว นี่คือพริกแดงนะพริกแดงที่เราตำไว้นะครับ เราก็โขลกไว้เรียบร้อยแล้ว อันนี้พริกเผานะครับพริกเผาใครชอบเผ็ดก็ใส่ไปเยอะๆพริกชี้ฟ้าแดงซอย นี่ใบโหระพานะครับ อันนี้ก็หอยลายนะครับที่เราเตรียมไว้ แช่น้ำทิ้งไว้ก่อนนะครับเพื่อมันจะได้คลายโคลนออกมานะแล้วก็ล้างน้ำหลายๆรอบนะครับ หลายๆรอบมันจะได้สะอาดนะครับ เวลาลงแล้วกินแล้วจะได้ไม่มีโคลนนะเพื่อนๆโอเคนะครับเดี๋ยวไปลงกระทะกันดีกว่า อ่าเอาน้ำมันลงไปเลย รอให้น้ำมันร้อนแป๊บนึง ก็ตามด้วยพริกครับพริกที่เราตำไว้แล้ว คั่วร้อนๆพริกจะได้หอมๆนะครับ อ่าพอได้ที่แล้วก็ใส่พริกเผาครับผม คั่วพริกเผาให้มันออกสีแดงๆก่อนนะ สีสันจะได้ออกมาสวยๆนะครับ อ่าสวยงามแล้ว ก็ลงเลยครับ หอยลายของเรา ล้างมาอย่างสะอาดแล้วนะครับ ก็คั่วไป ให้มันเข้าเนื้อ หอมๆเลยครับโอ้โหกลิ่นนี่สุดยอด คั่วไปเรื่อยๆนะครับ เติมน้ำสักหน่อยนะถ้ามันแห้งมากก็เติมน้ำสักหน่อย ก็เปิดไฟแรงได้เลยนะ หอยมันจะได้อ้า เวลากินจะได้กินง่ายๆนะเพื่อนๆอ่าหอยเริ่มสุกเริ่มอ้าแล้วก็ปรุงได้เลยนะครับ อ่าผงปรุงรสนะครับ น้ำตาล แล้วก็ผงรสดีนิดหน่อย ซอสหอยครับ ก็ ต้องระวังเค็มไว้ด้วยนะครับ เพราะหอยมันมีความเค็มอยู่ในตัวอยู่แล้ว ก็ชิมก่อนแล้วค่อยเพิ่มเติมอีกทีหลังได้นะครับ ต้องระวังเรื่องความเค็มด้วยนะ นี่ก็คั่วให้มันเข้ากัน ก็ชิมก่อนนะครับ ตอนนี้ชิมได้แล้ว อ่าขาดหวานนิดหน่อยก็เติมไป เมื่อใกล้สุกแล้วก็โอเคนะครับ ก็พริกชี้ฟ้าแดง โรยไปเพื่อความสวยงาม แล้วปิดท้ายด้วยโหระพานะครับ ใส่เยอะๆหอมดี โอเคนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ อืม หอมน่ากินมากเลย เดี๋ยวเตรียมตักใส่จานนะครับ อืม หอมมากๆเลย นี่ครับ บวกกับข้าวสวยร้อนๆนะ โอ้โห มื้อนี้ทีเด็ดเลยครับ โอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามทั้งเพจแล้วก็ช่อง YouTube ด้วยนะครับ โจรวมมิตร ไปแล้ว บ๊ายบาย